สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอ การกำหนดกระบวนการโลจิสติกส์ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ในการวางแผนการดำเนินธุรกิจโดยใช้กิจกรรมโลจิสติกส์ของธุรกิจร้านรับขนส่งพัสดุเชิญรับชมได้เลยค่ะ กิจกรรมต้นน้ำ เตรียมกล่องพัสดุ รับพัสดุจากลูกค้าเพื่อแพ็คสินค้า จัดหากล่องพัสดุและซองพัสดุ เลือกกล่องพัสดุให้มีขนาดที่เหมาะสมกับพัสดุของลูกค้า กิจกรรมกลางน้ำ นำสินค้าของลูกค้ามาแพ็คให้เรียบร้อย บันทึกข้อมูลชื่อและที่อยู่ของผู้ส่งและผู้รับเข้าสู่ระบบ
คัดแยกพัสดุแต่ละประเภทเพื่อเตรียมพัสดุให้ลูกค้า กิจกรรมปลายน้ำ จัดส่งสินค้าให้ผู้รับปลายทางตามกำหนด
กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ